สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ ยินดีต้อนรับสู่ channel ของเรานะคะ วันนี้นะคะก็ จะมารีวิวนี่เลยนะ จะมารีวิวของที่ซื้อจากโรงเรียนนะคะ คือซื้อเองนะ ก็คือแบบมันก็น่าซื้อเองได้อะโอเค เดี๋ยวไปดูกันนะคะ โอเคค่ะ ก็ได้มาแล้ว อีกอันนึงอะ ขอตัวไปหาก่อนนะ เจอแล้วค่ะนะคะก็ เออคือคือแบบ อยากเซอร์ไพรส์โอ้ยเห็นแล้วใช่ไหม เขียว นะคะ มันก็คือขนมกระดาษโอ้ ขนมกระดาษนี้นะคะ ก็เป็น
มาถึงล้างมือล้างหน้าล้างตูดยัง
ล้างแล้ว นะคะ ก็เมื่อกี้แม่มา ก็เป็นยี่ห้อ อะไรวะ มันคนละอันกันเลยสแตมนะคะ ตาสแตมค่ะสแตมภาษาไทยมีเขียนนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นแบบแทททูนะคะ ก็เราจะบอกราคานะ คือมันแบบ ห้าบาทอ่ะ อืม แถมมันอร่อยกว่าขนมกระดาษที่มันแพงๆอ่ะ นะ ขนมกระดาษแพงๆอ่ะ คือแบบเราเราอ่านใช่ไหม มันบอกว่าไม่มีน้ำตาลนะคะ แต่อันนี้มีน้ำตาล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีอย.ด้วยนะ อย.ตรงนี้ อ๋อ นี่มันติดอยู่ นะคะ นี่นะ อันนี้จะเป็นรสแอปเปิลเขียวค่ะ ต่อไป ต่อไปนะคะ จะเป็น รสกาแฟค่ะ ใช่ปะวะ อันนี้จะเป็นรูปค้างคาวนะ น่ารักไหม ครูบอกว่าให้กระดก รอเรือชัดๆนะคะ นี่นะก็จะเป็นแบบเป็นแทททู นะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูนะ ต่อไปนะคะไปดูกันเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบแผ่นค่ะ นี่เลยนะคะ จะเป็นรสแตงโมค่ะ อันนี้ คิดว่าน่าจะแพงกว่านี้หรือเปล่าคะ ไม่เลยค่ะ ราคาเท่ากัน ห้าบาทค่ะ อันนี้มีประมาณประมาณหนึ่ง สอง ประมาณห้าหกแผ่นนะคะ คือสหกรณ์เราอะเอามาขายนะ วันนี้น่าจะขายห้าบาท แต่ว่าพรุ่งนี้น่าจะขาย น่าจะขายสิบบาทนะคะ ก็เป็นรสแตงโมค่ะ รสต่อไปเดี๋ยวไปดูกันนะ รสต่อไปจะเป็นรสกล้วยนะคะ รสนี้หอมมากๆเลยนะ ก็คือแบบเพื่อนเอามาให้แล้วก็ลองกินนะ อันนี้ซื้อเองนะคะ เป็นซื้อเองหมดเลยนะ นี่นะคะ ก็พี่พี่มากับจากโรงเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแบบให้พี่กินด้วยนะ นี่เป็นนาฬิกาใหม่นะคะ โอเคก็รีวิวไปหลายคลิปแล้ว นี่นะคะ ก็ทั้งหมดนี้ก็แค่ยี่สิบบาทเองค่ะ โรงเรียนเรานะคะขายนะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดใครมีเอ่อ คิว แอนด์ เอ นะคะ คำถามแล้วก็เขียนลงมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ จะเป็นรสกล้วย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ รสกล้วย แตงโม กาแฟ ไม่แน่ใจว่ากาแฟหรือช็อกโกแลตนะคะ น่าจะเป็นกาแฟแหละ อืม อ๋อใช่ coffee นะคะ ต่อไปจะเป็นรสแอปเปิลแอปเปิลเขียว นะคะ เนาะ เดี๋ยวเรามากินให้ดูคลิปหน้านะคะ ใครมี คิว แอนด์ เอ ถามมาเลยนะ เราอยากตอบเนาะ ล้อเล่น ก็ถามมานะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย